กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเป็นองค์กรหลักในการบริหารจัดการระบบบริการสุขภาพและระบบสุขภาพภาคประชาชนให้มีคุณภาพเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคและการพึ่งตนเองด้านสุขภาพที่ยั่งยืนแบบมีส่วนร่วม โดยภาพรวมบุคลากรของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค กรมสนับสนุนบริการสุขภาพมีภารกิจหลักในการสนับสนุนหน่วยบริการสุขภาพทุกระดับให้สามารถดูแลประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานบุคลากรระบบบริหารจัดการควบคุมมาตรฐานความปลอดภัยของเครื่องมือแพทย์หรือโครงสร้างอาคารสถานพยาบาลเพื่อให้การคุ้มครองประชาชนให้ได้รับบริการอย่างมีมาตรฐานและมีความปลอดภัยในด้านระบบบริการสุขภาพให้ได้รับบริการอย่างมีมาตรฐานและมีความปลอดภัยโดยการดูแลและควบคุมกำกับมาตรฐานสถานพยาบาลของเอกชนทั้งโรงพยาบาลคลินิกและมาตรฐานสถานที่กักกันโรคโควิด -19 เช่น ASQ AHQ GQ WQ เป็นต้น รวมไปถึงสถานประกอบการที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพต่างๆอย่างกิจการสปานวดเพื่อสุขภาพกิจการการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิงกิจการและกิจกรรมเหล่านี้จำเป็นต้องมีผู้ควบคุมกำกับหรือดูแลเพื่อความปลอดภัยโดยดำเนินการที่ได้มาตรฐานการบริการความสะอาดและลงไปถึงรายละเอียดทางกฎหมายเพราะนี่ก็คืออีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญด้านเศรษฐกิจของไทยที่มุ่งหน้ายกระดับไปสู่การเป็น Medical Hub และเป็นที่หมายหลักของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจากทั่วโลกซึ่งที่ผ่านมาได้สร้างรายได้ให้ประเทศแล้วมากกว่าปีละหลายพันล้านบาทเลยทีเดียว อีกหนึ่งงานที่สำคัญกับการรับมือกับวิกฤตโควิด -19 ได้อย่างเข้มแข็งโดยเฉพาะในช่วงแรกของการระบาดเมื่อปีที่ผ่านมานี่ก็คืออสม.และยุวอสม.ที่ใครๆต่างขนานนามว่าเป็นนักรบชุดเทาที่คอยทำงานช่วยเหลือชุมชนด้วยแนวทางจิตอาสาแต่ก็ต้องมีความรู้และสามารถทำงานอย่างเป็นระบบและการเข้าไปส่งเสริมความเข้มแข็งของสิ่งที่เราเรียกว่าระบบสุขภาพภาคประชาชนเหล่านี้ก็คือภารกิจของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเช่นกันนอกจากนี้ในด้านระบบบริการสุขภาพเองจึงจำเป็นต้องปรับตัวให้พร้อมเพื่อรับมือกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นการปรับปรุงกฎหมายที่มีอยู่เดิมและพัฒนากฎหมายใหม่ๆให้ทันสมัยสอดคล้องกับสถานการณ์และการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกจึงเป็นอีกหนึ่งพันธกิจของที่นี่เช่นกันเช่นกฎหมายเกี่ยวกับการอุ้มบุญการประกอบโรคศิลปะต่างๆกฎหมายกิจการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิงเป็นต้น และสุดท้ายการให้บริการในด้านการสอบถามข้อมูลของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ หรือแจ้งเบาะแส สถานพยาบาลเถื่อน หมอเถื่อน ได้ผ่านระบบ call center 1426 และศูนย์รับเรื่องร้องเรียน ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการ มีการตรวจสอบและดำเนินการตามกฎหมาย เพื่อพิทักษ์สิทธิของทุกๆ คนในประเทศนี้ ให้เข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพ และได้มาตรฐาน อันจะส่งผลให้ประชาชนได้รับบริการสุขภาพที่มีมาตรฐาน ปลอดภัย สมประโยชน์ อีกทั้งประชาชนในชุมชนทุกคนสามารถจัดการดูแล พึ่งตนเองด้านสุขภาพได้อย่างยั่งยืน ประเทศไทยสามารถเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมการแพทย์ในระดับนานาชาติ และประชาชนทุกคนมีสุขภาพที่ดีต่อไป